ไปตรงนี้นะครับ ในบทนี้เราจะมาสร้าง projectile เป็น blueprint นะครับ เพื่อยิงเข้าไปแล้วเกิดเป็นลูกบอลพลัง โดยการคลิกขวาแล้วเป็นยิง magic ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นจะเข้าไปที่ตัว blueprint นะครับ โฟลเดอร์ blueprint คลิกขวานะครับ เป็น blueprint class เป็น class of actor นะครับ อันจะเป็น อันนี้จะเป็น B P underscore projectile นะครับดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ หนึ่งเลยนะครับ เรามา add particle นะครับ ผิดอันนะครับขอโทษที add particle ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น particle system นะครับ อันนี้จะเป็น S S T E M นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะไปเรียกตัว particle ที่เราสร้างขึ้นมาเป็น p flight นะครับ ก็จะเป็น particle ที่เราสร้างขึ้นมา เราจะมาใส่ตัว collision นะครับ ซึ่งจะเป็น overlap เราจะใส่เป็น sphere S P H เป็น sphere collision นะครับ ก็จะเป็นเพื่อจะเอาไว้ interactive ไปเมื่อเขา overlap นะครับ โอเคที่ sphere collision เอาพอดีนะอันนี้เราใช้เป็นอะไร sphere collide ก็ได้นะครับ แต่นี้ที่ sphere collide เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ หกสิบสอง สามสิบสอง นะครับ มันจะขยายได้ถึงแค่ หกสิบสี่ เพราะนั้นเราใช้สัก ห้าสิบ เพื่อให้มันใหญ่หน่อยเวลาไปที่วิ่งไปในซีนนะครับ และ sphere overlap ตัวนี้นะครับ เรามาเช็ค collision นิดนึงพิมพ์ collision ก็ได้นะครับ C O L ตอนนี้ sphere collision ตัวนี้ให้ overlap ทุกอย่างที่เป็น dynamic แต่สิ่งที่เราต้องการคือให้ไปกระทำต่อ pawn เท่านั้นก็ใช้เป็น only pawn นะครับ overlap only pawn เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้จะไปกระทำแล้วก็จะมีการ interactive only pawn เท่านั้น ก็คือตัว character เรา compile และ save ไปก่อน ต่อไปเราจะมาให้กับคือตัวบอลตัวนี้นะครับ ต้องการให้ไปกระทำแล้วระเบิดเมื่อเจอ pawn หรือว่า character เท่านั้น แต่ว่าเวลาอยู่ใน world เนี่ยต้องการให้กระเด้ง เราจะทำได้โดยการอ่า project Add projectile movement เข้าไปตรงนี้นะครับ ที่ตัว projectile นะครับ ผมจะมาเช็คจะมาเซตตัว projectile นะครับ ซึ่งจะมี initial speed นะครับอันนี้อาจจะให้เป็น speed ต่อวินาทีนะครับ เราใส่สัก สี่พัน นะครับ UnrealEngine Unit เป็นเซนติเมตรนะครับ เราวิ่งให้มี initial initial speed สี่พัน นะครับ ถ้าเราดีไซน์แบบตัว projectile นะครับ ลูกพลังนี้เป็นค่า max speed ผมจะเป็นศูนย์นะครับ ก็คือเรามี speed เต็ม speed คงที่ที่ สี่พัน มันจะมี max speed แล้วอาจจะลดลงได้ แต่ผมจะไม่ลดเพราะต้องการให้คงที่ไว้ที่ สี่พัน เซนตลอดเวลานะครับ ค่าเราทำเป็น missile ก็จะมีค่า rotation following velocity นะครับ ถ้าติ๊กก็จะเป็น missile ได้นะครับ แล้วก็ผมจะปรับตัว sphere นะครับ ไปที่ root component นะครับ ให้เป็น root tile ของเขาเองนะครับ เป็น root sphere มีมี fire system มี projectile โอเค ตอนนี้เราเซตค่า default แล้วค่า speed ไปไปครบเกือบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคลิก simulate ดูเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัว projectile projectile ก็จะยิงไปเลยนะครับ ยิง อันนี้คือพลังที่จะเกิดยิงขึ้นนะครับ เกิดขึ้นตามที่เราต้องการนำไปใช้ได้นะครับ แล้วก็ให้อย่าลืมเซตตัว projectile movement นะครับ ที่ projectile ที่ตัวหัวข้อ bounce จะมีคำถามว่าชุด bounce หรือกระเด้งไหม เราควรจะเปิดให้เขากระเด้งด้วยนะครับต่อไปแล้วก็เซฟ เวลาที่ไปกระแทกกำแพงหรือ หรือพวกกำแพงหรือวัตถุที่ไม่ใช่ pawn หรือ character นะครับ ก็จะได้กระเด้งชุด bounce เพราะเราสเปคไปแล้ว ต่อไปก็ให้ไปเซตค่า bounciness ว่าจะมีค่าลดลงเท่าไหร่หลังจากกระเด้งหนึ่งกระเด้งสองแต่ผมอยากให้มัน high high เวลากระเด้งไปเรื่อยๆมันได้ดูกระเด้งแรงไปก็ใช้สักจุดเก้าครับประมาณนี้เวลาที่กระเด้ง แต่ว่าเราเรา simulate ดูว่าจะไม่เห็นอะไร เพราะตอนนี้มันมันยิงเฉยๆนะครับเราเพิ่ม speed สักห้าห้าพันแล้วกัน ลองดูซิแรงแค่ไหน โอเค ประมาณนี้ก็ compile แล้วก็ save โอเค ต่อไปเราจะมาเซตให้ตัว projectile ตัวนี้มีอายุอยู่นานใน scene เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เซตนะครับ เราไปที่ class default นะครับ ถ้าเราไม่เซตนะครับเขาก็จะอยู่ใน scene อย่างนั้นไปตลอดนะครับ ก็จะกระเด้งไปเต็ม scene เลย เพราะนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นต้องไปที่ class default นะครับ แล้วก็มองหาค่า actor นะครับ ตอนนี้ lifespan เป็นศูนย์นะครับ แปลว่าอยู่ตลอดกาล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ตัว projectile ยิงไปแล้วกระเด้ง อาจจะมีกระเด้งไปโดน pawn ที่กำลังวิ่งมา หรือศัตรูที่กำลังวิ่งมาก็แต่ก็ไม่ควรอยู่ forever นะครับ ไม่งั้นจะโกงเกินไป เราก็ใช้ไปสักให้อยู่สัก ห้า วินาที compile แล้วก็ save นะครับ